10 หนังเกรด 3 ของฮ่องกงที่ได้รับความนิยมและกลายเป็นตำนานในวงการ อันดับที่ 1 อาบรักกระบี่คม หนังอีโรติกสุดคลาสสิกที่ดัดแปลงจากวรรณกรรมจีนโบราณ เรื่องราวของบัณฑิตหนุ่มที่หมกมุ่นในกามารมณ์จนต้องผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเพศ หนังมีฉากเซ็กที่สร้างสรรค์และนางเอกอย่างเยี่ยจือเหมยที่โดดเด่นด้วยขนาดหน้าอก อันดับที่ 2 เพชฌฆาตกระสุนเปลือย หนังแอคชั่น อีโรติกเกี่ยวกับนักฆ่าสาวที่ใช้เสน่ห์ร่างกายเป็นอาวุธ โด่งดังจากหน้าปกภาพเปลือยอกของซิวซู่เจิ้นที่ปิดบังร่างกายด้วยแผงกระสุนปืนกล อันดับที่ 3 คนเหล็กหญิง หนังไซไฟผสมอีโรติก เกี่ยวกับหุ่นยนต์สาวที่มีความต้องการทางเพศสูง เปรียบได้กับเวอร์ชั่นฮ่องกงของเทอร์มิเนเตอร์แต่เน้นความเซ็กซี่และความรุนแรง อันดับที่ 4 โอมเนื้อหนังมังผี หนังผีอีโรติกที่ผสมความสยองขวัญกับความเร่าร้อน และภาค 2 ได้รับการยกย่องว่ามีการถ่ายภาพและการออกแบบเครื่องแต่งกายที่สวยงามกว่าภาคแรก อันดับที่ 5 ผู้หญิงกินอร่อยรัก หนังที่แตกต่างจากหนังเกรด 3 ทั่วไป ด้วยเนื้อหาแบบเทพนิยาย เกี่ยวกับเด็กสาวที่เติบโตสู่โลกของผู้ใหญ่ และความสัมพันธ์ทางเพศ อันดับที่ 6 เครื่องสังเวยรัก หนังที่นำเสนอเครื่องมือทรมานในยุคโบราณของจีน พร้อมฉากโหดร้ายและเนื้อหาสัปดน โดยมีองค์หงดาราสาวชื่อดังรับบทนำ อันดับที่ 7 วีว่า อีโรติก้า หนังที่เล่าเบื้องหลังวงการหนังเกรด 3 ของฮ่องกง ผ่านชีวิตของผู้กำกับหนังอาร์ตที่ต้องมาทำหนังเรทสูงเพื่อความอยู่รอด อันดับที่ 8 ปลุกคนมาฆ่าคน หนังผีอีโรติกที่ใช้เมืองไทยเป็นฉากหลัก มีฉากแปลกประหลาดเช่น หมอผีไทย เสกให้ศีรษะตัวละครกลายเป็นอวัยวะเพศชาย อันดับที่ 9 ฝนตก ฟ้าร้องคนหอน เฉือนไม่จำกัด หนังอาชญากรรมสยองขวัญ เกี่ยวกับฆาตกรโรคจิต ที่บันทึกภาพเหยื่อก่อนฆ่า โด่งดังจากบทบาทของนักแสดงนำที่เล่นได้น่าสะพรึงกลัว อันดับที่ 10 มฤตยูเงียบล้างโลก หนังระทึกขวัญเกี่ยวกับชายที่ติดเชื้ออีโบลาและแพร่เชื้อในฮ่องกงด้วยวิธีโหดเหี้ยม เป็นหนึ่งในหนังที่ท้าทายขีดจำกัดของความรุนแรง